จะขอลุงอยู่เอาระบบโดดร่มอะครับ
เอาไปเลย เอาไปเลยยินดี
ออกไปโดนดักดักดักเนาะพี่เปาเนาะ
ยินดีมันจะได้มันต้องเปลี่ยนยุคให้คนได้เล่นกันบ้างเว้ยให้มันแบบ
อืม ระบบตัวร่นดีมาก
แบบได้รีไฟอ่ะ แบบไม่ต้องเปื่อยอ่ะ
แต่มันก็ไม่ได้รีเยอะขนาดนั้นนะไอสัตว์
คนดูจากคนดู 8,000 อ่ะเข้าตู้ที่คนดูเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ 4,000 อ่ะ
<laughs> ตอนนี้เหลือ30นาทีเอ้ยกูตอนนี้เหลือ3 นาทีมั้งของกูอะของมึงเหลือเท่าไหร่
โอ้โห
ของมึงติดตู้ปลาเท่าไหร่
ตอน ไปฟาร์มคนดูเท่าไหร่นะตอน
ตอนแรกอ่ะคนดูของผมมันอยู่ประมาณ 5,000 5,400 5,300ไปนั่งเล่นอะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่แหละในเมืองอ่ะแล้วไปฟาร์มบอกคนอย่าไปฟาร์มไปฟาร์มดิส่งของแก๊งกัน แต่ครับไปฟาร์มเหลืออยู่ประมาณ 1,800 1,600 อะครับฟาร์ม3 ชั่วโมงเองลุง
เด้อ
ไอ้แบรี่ขอข้าว
สนุกมากจัดเลยคนดูบอก
<laughs> แล้วที่นู่นติดตู้ปลาเท่าไหร่
773
ที่นู่นเท่าไหร่ครับพี่เปา
อะไรนะครับ
ที่ไหนที่นู่นเราติดตู้ปลาเท่าไหร่อ่ะครึ่งชั่วโมงครับพี่
โห
30 30
ต้องเปลี่ยนได้แล้วต้องเปลี่ยนได้แล้ว เปลี่ยนเป็นสัก3 นาที
ครับมันรวมไฟยากมัน ทำให้คนแบบไม่อยากอยู่ในเมืองอ่ะถ้าโดนลูปอ่ะมันแบบออกดีกว่าเล่นวันใหม่ดีกว่า
ใช่
ตอนนี้ปรับเหลือ25แล้วไม่ใช่เหรอล่าสุดอะ
แต่อันเนี้ยคือ ยอมรับอย่างหนึ่งพูดตรงๆเอ้ยพูดตรงๆว่าแบบติดตู้ปลา2 ทีออกไปปุ๊บใส่กันเต้นต่อเลยโดดมาหาพี่ดิแล้วเอาแม่งต่อเลย
ใช่
อืม
แล้วก็ไปโดนห่ออีก45 ที
ใช่แล้วก็มาโดนต่ออีก45 นาที
โดนห่อ40ลดยังของเราลดยังลด40เนอะ
เพราะตอนนี้ของผมก็จะแอบลดอยู่พี่เห็นเขาประชุมกันอยู่ว่าจะแอบลดเหลือสัก30 นาทีเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ครับ
ในอีสปอร์ตแม่งดี
อืม
เงินม่วงคือเงินอะไรครับที่นี่เงินม่วง
ไม่รู้อะ
เอาไว้แลกไงแลกเงินม่วงเป็นเงินแดง
เอาไปแลกเงินใช่ เออเป็นเงินเขียวก็ได้แต่จริงๆเอาแลกเป็นเงินแดงจะคุ้มกว่า
จะไม่ต้องขายยา
เมื่อวานเนี้ยเรลิเปอร์คุยกับผมดีมากเลยเขาตอนผมเมื่อวานเนี่ยแม่ stream ผมไปเจอเขาเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะเขาก็โกรธผมแบบไม่ชอบผมแต่พอเล่นจริงเขาแบบว่าเขารู้แล้ว
ใช่มันต้องอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยกูก็ไม่ได้ชอบไอ้คิงนะไม่ชอบคิงเลย
ครับ
คิงแม่งมาเลื้อนกับกูตอนแรกอะ คิงอะกูยังจำได้เลยไอ้เหี้ยคิงแม่งมาเลื้อนเลยสัตว์มาด่ากูมึงเล่นเกมเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นแหละครับลุง มันไปเอาตัวนี้มามันไปเอาตัวไอ้คนชื่อเดสมา
ไอเดฟไงเออก็ไอเดฟมาทำงานอยู่กูไงแล้วไอ้เหี้ยเดฟให้ไปลิสคิงพอได้คุยกับมันจริงๆไอ้เหี้ยเออแม่ง เฟี้ยว
ติดตู้30 นาทีโดดล่มไปโดนห่ออีก45 นาทีงงแป๊บ
<laughs> ไม่จังหวะโดดล้มมันไม่มีทางดักจุดได้หรอกไอ้สัตว์ ดักจุดกระเทพแล้วไอ้เหี้ย มึงโดดไปลงทะเล
ได้
เฮโยเฮโย
อะ
พี่ตาครับฝากถามลุงหน่อยเรื่
เออ
สวัสดีครับตีสวัสดีครับ
องรวมฐานข้อมูลเมืองมันเป็นไปได้ไหมว่าจะ
อยู่ครบ อาริกาโต ตีสวัสดีครับ
บูมนะคืออะไรอ่ะ
รวมแล้วมันได้รวมยังไงวะ
ผมไม่รู้อ่ะ
รวมฐานข้อมูลสมมติเอาแฟมกับ startown มารวมในเซิร์ฟกลางโอ้บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้หรอก ถ้ากรณีเนี้ยยาก แต่มันต้องรอเดี๋ยวรอโปรเจกต์ของคิงคิงเคยคุยไว้อยู่แต่มันน่าจะเกิดขึ้นแหละคิดว่า ต้องรอ
ครับ
รอให้คิงมา spoil เองดีกว่า
ผมจะเล่าให้ฟังพี่รู้ไหมผมไปเจอมันได้ไงแรกๆเลยอะ
ใคร
คิงนะครับ
อ่ะฮะ
แต่ผมจะเล่าให้ฟังตอนแรกอะผมก็เล่นเกมแบบ
ครับ
stream ธรรมดานี่แหละครับ
อือฮึ
ตอนนั้นค่าตัว stream อะชั่วโมงละ200 150 200คนดูหลักร้อยนะ
ใครคนโดนร้อยต๊อดเหรอ
ผมใช่ครับ
ใช่เหรอ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ช่องพอจะถึงแสน sub ปุ๊บ บินอีกแก กลับมาเริ่มใหม่โพสต์หน้าเฟซอ่ะก็มาดูหลัก50 100 100 200โอ้บินเยอะช่องบินเยอะครับตอนนั้น
อือฮึ
พอคนดูเริ่ม500ปุ๊บ โอ้คนทักเฟซมาเยอะเลยตอนนั้นอินเฟซมันมีแต่คนเปิดเซิร์ฟเนาะบอกว่า
ปีไหนเนาะตอนนั้นปีไหน2000เท่าไหร่จำได้ไหม
2015
ไม่รู้
ก็มัน
2015
ผมจำไม่ได้อะ
นานอยู่นะ ประมาณ 10 ปีที่แล้วได้
คนดูเริ่ม 500ปุ๊บ
โอ้
ชั่วโมงละ1,500ครับเอาไหมเอาไม่เอา เอาชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่งไม่เอาเล่นตัวตอนนั้นเหมาไหมล่ะ3 ชั่วโมง อย่างเงี้ย
อ่า
ผมรับราคาเหมา
ประมาณ 7ปี
เขาก็เลยบอกว่าได้ครับได้ ใช่ครับแล้วเขาก็ซับของให้อะไรให้อย่างเงี้ยเรามีหน้าที่เล่นอย่างเดียว นั่นแหละครับมันเลยแบบมีและทีเนี้ยไอ้คิงอ่ะมันก็เลย คือตอนนั้นมันโหดร้ายอะครับพี่คือมันไปยิงเซิร์ฟคนอื่นให้เหลือเซิร์ฟมันเซิร์ฟเดียวอะ คือมันไปยิงทุกเซิร์ฟอะเซิร์ฟไหนคน on แบบ
อันนี้เก็บอะไรไ
วอซีครับ
วสี่
อ้พันแซดอะไรนะปะ
ใช่ครับใช่
อ่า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 
มันไปยิงทุกเซิร์ฟอะคือเซิร์ฟไหนที่แบบว่าคนเล่นแบบ400-500อะไรเงี้ยมันก็เอา bot ที่ฝังโทรจันอะ ครับมันก็เอาไปยิงเซิร์ฟเขาให้เซิร์ฟเขาดับมันก็จะได้เหลือเซิร์ฟมันเซิร์ฟเดียวที่เล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเหี้ย
ใช่มันแสบครับตอนนั้นแล้วทีเนี้ยมันมีคนคนหนึ่งมันดีกับผมเขาจ้างผมแบบทุกเดือนเลยแล้วทีเนี้ยมันไปยิงเซิร์ฟเขามั้งเขาเล่านิสัยมันบอกว่ามันไม่ดีมันเหี้ยอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องมีเซิร์ฟมันเซิร์ฟเดียวมันดูมันทำดิ
โหดจัด
อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมเลยหมั่นไส้มันเลยมาจ้างผมรอบนึง มันจ้างมา
แล้วมึงก็บิดเงินมันปะ
15,000 หรือสอง ใช่ครับผมบิดเงินมันไป stream วันเดียวอ่ะแล้วไปแล้วจ้างมันโอ้โหมันพิมพ์มาหาผมมันจะเอาผมโดนจับให้ได้เลยอ่ะ ผมก็มึนนะผมไปขี่ม้าสามศอกไปบอกว่า
ก็พ่อคิงเป็นตำรวจไม่ใช่หรอใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่อาครับอาเขาเป็นตำรวจครับเคยไปเจออาเขาอยู่ครับ
อ๋อเป็นตำรวจ
แล้วผมบอกว่าขี่ม้าสามศอกไปบอกเลย มึงก็เถื่อนกูก็เถื่อนเหมือนกันอะ ก็มันเปิดเซิร์ฟเถื่อนเนาะ ใช่ครับแล้วมันมี วันหนึ่งมั้งครับ แล้วแบบว่าคุยกันแบบไปหากันข้างนอก OC ที่พัทยา ตอนนั้นคิงอยู่ขอนแก่นแล้วไปเขาจะไปหาพ่อ เขาชวนผมไปเที่ยว ก็ไปลองไปดูครั้งแรกในชีวิตเลยครับแล้วก็อยู่ด้วยกันยาวเลยครับ แล้วเพื่อนชีวิตจริงอ่ะผมแบบ ผมไม่มีใครคบเลยอ่ะหรือว่าผมไม่คบเขาเองก็ไม่รู้มีครับมี2 คนแล้วผมก็ไม่ได้คุยละ มีเยอะครับแล้วก็มีเพื่อนคนนี้คือคนแรกเลยผมว่ามันดีที่สุดในชีวิตอ่ะ
อืม อืม
ใช่
อืม
นั่นแหละครับประมาณนั้น แล้วก็มีพวกคนใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันก็มีพวกเรื่องเว็บพนันเข้ามาด้วยครับ ขอพูดเลยนะพี่นะขออนุญาตนะ ไม่อายหรอก คือจะเล่าให้ฟังผมก็เคยเจอมันมีมา มันบอกว่าน้องมาลีค่าตัวเท่าไหร่ครับอย่างนั้นอย่างนี้แค่แบบ สัก10 วิให้พี่หน่อยได้ไหมโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าโดนไปแล้วรอบหนึ่ง
โดนอะไรวะ
โดนเขาเรียกไปดี ตำรวจน่ะ
ตำรวจใช่หรอ
อ๋อเคยเล่าพี่ฟังละโอเคโอ
ใช่เขาบอกว่า
เฮีย
เค
เราเขาบอกว่าเนี่ยมันไม่ได้นะรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นศาลขึ้นนู่นขึ้นนี่เสียเวลาอีก ไปโปรโมทผมก็เลยเลิกรับ ไม่ทำแล้ว
อืม มันสามารถแจ้งความก็ได้สมมติถ้ามึงโปรโมทใช่ป่ะกูแคปรูปไปปุ๊บก็สามารถแจ้งได้มั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราใช้เฟซจริงไงครับ
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันแจ้งได้เลยแค่ใครหมั่นไส้ใครเนี่ยมึงแค่ก๊อปแบบสมมติมึงขึ้น stream อย่างเงี้ยแล้วก็มี เวฟอยู่ก็ ก๊อปปุ๊บแล้วก็ไปแจ้งได้เลยมั้งรู้สึก
ใช่ครับผมก็นั่นแหละเลิกเลยครับเพราะมันจ่ายเยอะจริงแต่ว่าเวลาโดนมาผมกลัว ผมไม่อยากไปข้างในไง
<laughs> อยากไปข้างใน
อยู่นอกดีกว่า ใช่ครับ
มีเงิน 100 ล้านอยู่ข้างในแต่มีเงิน500อยู่ข้างนอกดีกว่าเปล่า
ขอเยอะ ใช่ครับใช่ครับเขาก็บอกผมมันไม่ดีหรอกนะน้อง
อันนี้เอาคำคมมาจากในคุกเหมือนกันคำคมคนที่ติด
ลูกพี่ยังดู
อืม
ลูกตำรวจเขาก็ดูผมเขาไม่คิดว่าผมจะทำอย่างนี้เขาบอก
คุกมาพูด <laughs> ลุงตำรวจ
ยศใหญ่ด้วยนะใช่ครับใช่
ใช่เหรอ
เขาบอกลูกพี่ก็ดูเราแต่เราพี่มันไม่คิดว่าเราจะเป็นอย่างนี้ไงไม่ต้องยุ่งกับมันเลยดีกว่าน้อง
ก็ดีแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับไม่เอาเลย
อืม ดีแล้ว
นั่นแหละผมก็เลยคิดได้ก็เอาแม่งอย่างนี้ดีกว่า เลิกเลิก เลิกเลิกเป็นผู้โปรโมทกลายเป็นผู้เล่น
อืม
ใช่มึงไง
<laughs> หยอกหยอกครับ
ก็มึงไง
ไอคลิปหมูกรอบอะผมขอถามอีกเรื่องนะมันอาจจะนี่แล้วนะ ผมอะผมตั้งใจทำจริงๆนะไม่ใช่ทำเพื่อกระแสนะพี่ผมตั้งใจทำจริงๆนะ
ก็น่าจะตั้งใจทำจริงบางคนถ้าคนทำเก่งคงทำออกมาแบบนั้นไม่ได้หรอกเอาจริงๆอ่ะ
แล้วหมูกรอบผมว่าทำไมมันทำมันเป็นสีแดงอะแบบ แดงๆมันไม่เป็นสีเหลืองอะ
กูก็เคยทำหมูกรอบเมื่อแต่กูก็ไม่เคยทำสภาพที่แบบนั้นแบบมึงเลยวะ
โอ้โห แบบผมคือมันบัดซบเหรอลุง
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่รู้มึงทำยังไงออกมาขนาดนั้นมึงก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะไอ้เหี้ยแต่ทำไมมันออกมาเป็นทรงนั้นวะกูก็งงอ่ะ
ไอ้บอสไม่เข้าบ๊อบ
มีครับพี่กระเป๋าอะไรครับพี่
ใช่ผมก็ยังงงอยู่เลย
เออ
มันเป็นเพราะน้ำมันหรือเปล่าผมก็ใช้น้ำมันพืชที่ดีนะ
กระเป๋า
906
โอเค
ครับ
มันน่าจะ
คอนเทนต์หรือเปล่า
ไฟเบาปะไฟเบาปะ
ไม่ใช่คอนเทนต์ลุง
มันต้องไฟแรงอะ
ไม่ใช่คอนเทนต์พี่
หมูกรอบนี่ผมทำประจำเลยนะพี่เป่าผมบอกใครตอนผมอยู่ต่างประเทศใช่แม่งหาแดกยากมาก
ใช่เหรอลุง
ต่างประเทศอ่ะ
เออเรื่องอีกอันนึง
อืม
ผมยังมีอยู่เลยปัจจุบันเดือนก่อนมีคนทักผมมาคนที่ผมไปสเปนเขาอ่ะเป็นเขาบอกว่าเขาดูผมกับคิง เขามาอยู่สเปนอ่ะ อยู่ในเมืองกรุงมาดริดอ่ะเขาอยู่มา4-5 ปีแล้วแต่เขาไม่ได้กลับไทยเขาเป็นลูกจ้างมาก่อนจนเขาเปิดร้านอาหารด้วยตัวเองได้แล้ว ใช่ครับแล้วทีเนี้ยพอเขาปิดร้านน่ะเขาจะเป็นไกด์ให้พวกผมประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ยไปเที่ยวผับอ่ะ ใช่ครับ นักท่องเที่ยวเขาพาผมเข้าผับได้ด้วยผับมี7 ชั้นอ่ะ ชั้นหนึ่งจะแบ่งเป็นโซนแบบว่าเป็นแนวดนตรีวงหรือขึ้นไปข้างบนอีกก็จะเป็น แนวหลายแนวอ่ะมีดูดบาลากูใช่ครับ
ที่สเปน อ่าอ่าอ่า
แต่เขาบอกว่าถ้าอยากได้ผู้หญิงอ่ะ ก็คือแค่เลี้ยงดื่มเขาไม่ต้องจ้างเขาไม่ชอบเขาแบบดื่มให้เขาอ่ะจ่ายดื่มให้เขาอ่ะดื่มแล้วกี่ดอลไม่รู้อ่ะ ไม่กี่ดอลเองครับ
อ่าแล้วมึงเจอหลอกใช่ไหม
เลี้ยงเขาหลายๆไม่ครับอันนั้นไม่เจอก่อนจะเจออันเนี้ยผมโดนหลอกมาก่อน
อ่า
ถ้าง่ายๆมันก็เหมือนแบบผับกากๆอ่ะอีกผับหนึ่งแรกๆเลยอ่ะผมไปวันแรกผมไปมั่วเลย
อ่า
ผมไปซื้อเคบับมันอยู่ในมันคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบก็เหมือน KFC อ่ะไปซื้อเคบับอย่างนั้น แล้วมันออกมาปุ๊บ มันจะมีพวกไอ้เป็นไกด์อ่ะครับเป็นพวกเป็นไกด์อ่ะเอาหนังสือพิมพ์มาให้เราบอกว่าไปเที่ยวร้านแบบนี้ไหม แบบมีผู้หญิงสวยๆแต่พอไปปุ๊บมันเป็นเล้าแบบน้อยๆอะไรแบบอย่างเงี้ย โดนหลอกไปประมาณเกือบ300 ยูโรอ่ะ
อ่า
ใช่ครับแบบเขาแก้ผ้าเต้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ให้เงินแค่คนเดียวเนาะ
อืม
ให้ประมาณ20 ยูโรอย่างเงี้ย เขาหงุดหงิดเลย
ไม่มีอาหารวะไอ้เป้ยเป้ยขออาหารเลย
สองคนอ่ะ ผมมีลุงผมมี
892 892
คือเขาบอกว่า ถ้าให้อะต้องให้ทุกคนอย่าให้คนเดียวก็เขาถอดเสื้อผ้าทุกอย่างเต้นหมดเลยอะเหลือแค่กางเกงในบิกินี่อะ เห็นหัวนมไม่เห็นเห็น หัวนมเขาปิดเป็นรูปดาว อันนี้ผับกากามารู้ทีหลังว่าโดนหลอก ก็คนที่แนะนำก็คือไกด์ที่ คนไทยที่เขาเปิดร้านอาหารนะเขาบอกว่าผมมาโดนหลอก ใช่ครับ
อ่า
เขาบอกว่าถ้า
เกินประสบการณ์แล้วกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
มึงไปสเปนมึงกินเคบับเหรอ
วันแรกไงครับมันดึกแล้วมันไม่มีอะไรเปิดอ่ะ
แล้วอาหารสเปนอาหารสเปนขึ้นชื่อคืออาหารอะไรวะ
มันอยู่ใกล้ๆพวกแบบเนื้อไอ้ขาอะไรที่มันหมักไว้มา20 ปีหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
ขาแฮมป่ะขาแฮมอ่ะ
ขาแฮมใช่ครับ
อ๋อ
อืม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 
ใช่ผมก็ไปเลือกซื้อในตลาดอะไม่กี่ยูโรเอง
ส่วนไหนคือตูดหมูวะพี่มันไม่ใช่แฮมเหรอ
ผมเอง
ขาหมูลุงขาหน้าหรือขาหลังน่าจะสะโพกหมูอะลุงถ้าเป็นแฮมอ่ะปลาไม่แฮมอ่ะลุงหมูสเปนอ่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ครับแต่ตอนผมไปอ่ะมันดีอย่างหนึ่งคือมันมีห้องวีด้วย
หึ อะไรนะ ไม่น้องมันเล่าอะไร
อืม
ห้องวีแล้วแบบ
ไม่รู้
มีทุกอย่างอ่ะมีเนื้อมีไวน์อะไรให้ผมกินอ่ะ
อืม
ผมไม่ค่อยชอบมันเลี่ยน
ไม่กูไม่ได้ฟังเลยกูก็
กูไม่
ฟัง
มัน
ได้ฟัง
โหยโห
เลี่ยนและสับสาก
ชื่อ ชื่อเป็นชื่ออาหารใช่ไหม
ผมก็กินแต่พวกขนมปังอะไปไม่คุ้มอะ
ไม่กูถามว่ามึงไปสเปนกินเคบับเหรอ
ขนมปังแข็งๆอะปลาของปลาหัวแตกอะ
กูถามว่ามันไปสเปนกินเคบับเหรอกูยังไม่ได้คุยเรื่องอะไรกับมันเลย
อืม
ใช่ครับ แต่หนุกครับหนุกหนุกผมเลยชอบแบบว่ายุโรปมากกว่าแบบเอเชีย ผมไปดูคลิปพวกเอเชียแล้วมัน
ยังไม่ได้คุยอะไรเลย
ผมว่าญี่ปุ่นน่าจะดีสุด
แล้วไปประเทศไหนสะดวกสุดญี่ปุ่น
อืมผมไม่เคยไป
ฮะ
แต่อยากพามึงไปที่นี่นะ
ญี่ปุ่นแต่ ไปอินเดียครับผมชอบอินเดีย
อยากพาไปอัฟกานิสถาน
ผมว่าอินเดียมันสกปรกอ่ะผมชอบ
มึงไปอัฟกานิดิไอ้ต๊อด
เอาพี่หัวร้อนอะไรผมเลย
<laughs> ลุงช่วยด้วย
ยังไงลง
ไม่กูอยากพามึงไปอัฟกานิสถานประเทศน่าเที่ยว
มันยิงกันเนี่ยครับลุง
ไม่ได้ยิงกันแล้ว มันหมดไปแล้วยุคสงครามไม่มีแล้ว
ล่าสุดที่มันมีข่าวที่เขาบอกประเทศอะไรอ่ะที่เขาไปวงดนตรีอ่ะแล้วมันแบบมายิงกันอ่ะ
ไม่รู้แต่ไม่ใช่อัฟกาน
ตายแบบ หมดวงเลยอ่ะ
มึงต้องลองไปเที่ยวที่นี่ดูทำคอนเทนต์
ไม่ลุงมันไม่ยิงกันแล้วเหรออัฟกันน่ะ
ไม่ยิงพี่ไม่
มันยิงอยู่
ตาลิบันนะลุง
ยิง ตาลิบัน
ใช่ใช่
เป็นรัฐบาลพี่
อ๋อ
ใช่ตาลิบันเป็นรัฐบาลแล้ว
ไอ้สหรัฐมันถอนเลยพี่
ใช่สหรัฐถอนใช่แล้วตาลิ
ยึดอำนาจอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
บันเป็น
อ่าอ่าอ่า
มันถอนมันถอน
รัฐบาลแล้วและเขาดูแลดีมากเลยพี่
อ่า
เขาดูแลคนท่องเที่ยวดีจัดเลยพี่ต้องไป
ลุงเคยไปเหรอ
ไม่เคยผมดู YouTube
เอ้า
ก็มีคนไทยไปไงแต่มันน่าท่องเที่ยวไงพี่ประชาชน
อ่าอ่าแต่มันก็คือกลับมาหน้าเที่ยวแล้วว่าก็เถอะ
คนไปมิด ก็น่าเที่ยวอยู่แต่ว่าห้ามเดินกลางคืนคนเดียวพี่ ก็บอกว่าเดี๋ยวโดนยิงหัว
โอเค